สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดีทุกคนครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เราก็อยู่ที่ Barcelona นะครับ ขอให้บีมฝากร้านนะครับผม
สวัสดีครับ Hola, ¿qué tal? Bienvenido a Barcelona ครับก็ ตรงนี้ก็จะเป็นร้านไทยนูเดิลส์นะครับ เราอยากที่จะรวมสตรีทฟู้ดที่อร่อยๆนี้เราก็จะเลือกทุกอย่างเมนูที่อร่อยๆมาไว้ในร้านนี้ ซึ่ง อยากให้ทุกคนได้ลองมาที่ Barcelona นะครับ Calle บาเลนเซียนะครับ หมายเลข 230 นะครับ ซึ่งอยู่ในตัวเมืองเลยนะครับที่เราเห็นนี่ก็จะเป็นเหมือนโรงหนัง เราจำลองเป็นโรงหนังเวลาเราเข้าไปก็จะมีโปรแกรมหนังซึ่งสมัยโบราณนะพี่เต้เห็นไหมครับเวลาเราไปตามถนนก็จะเห็นพวกป้ายต่างๆของร้านนะครับที่จะเป็นป้ายเนี่ยเห็นไหมที่จะเป็นป้ายตามห้างถนนต่างๆเป็นข้าวมันไก่ร้านอาจีอะไรเงี้ยเราก็จำลองให้มันเป็นห้างถนนที่เยอะที่สุด ก็จะจำลองให้มันได้เหมือนเยอะที่สุด ถ้าใครที่มา Barcelona นะครับผมก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยของ Petit Bangkok แล้วก็ไทยนูเดิล
ครับ ครับ
อันนี้ข้าวซอยนะครับ เส้นแล้วก็ น้ำพริกเนี่ยเราคิดเองเลยสูตรของเราเองทางร้านนะครับ โดยไม่ต้องนำเข้าจากเมืองไทยเลยครับ
ถ้าใครมาที่ Barcelona ก็เชิญมานะครับ